สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel มีผู้ใช้บ้านฟ้าท่านหนึ่งนะครับ น้องน่ารักมากๆเลยนะ น้องได้กล่าวนะครับว่าแพรวพราวแสงทอง ตัดพ้อหนักหลังเจอมรสุมดราม่าโพสต์ถึงซันวงศธร คือเป็นอะไรที่เรียกน้ำตา FC เต็มๆเลยนะครับ ไม่ว่าแพรวจะเจอเรื่องอะไร ให้แพรวรู้ไว้ว่าแพรวไม่ได้ยืนคนเดียว หันมาเมื่อไหร่ก็เจอซัน พ่อแม่และครอบครัวของซันด้วย พวกเราจะคอยอยู่เคียงข้างและ support แพรวทุกเรื่องราว เธอเจ็บเขาก็เจ็บ เธอทุกข์เขาก็ทุกข์ เธอแพ้เขาก็แพ้ เธอชนะเขาก็ชนะ เธอร้องเขาก็ร้อง เขาจะไม่ให้เธอยืนอยู่เพียงลำพัง เขาไม่อายเลยที่ยืนอยู่ข้างเธอ ทำไมเขาไม่เจอเธอให้เร็วกว่านี้ นะ ขอบคุณนะที่คอยเติมพลังให้เขา ทุกอย่างมันจะเป็นบทเรียนที่คอยเตือนสติให้เราก้าวอย่างระวังมากขึ้น ขอบคุณที่จับมือผู้หญิงคนนี้ที่ชีวิตมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะ วันนี้มันทำให้เขารับรู้ถึงความรู้สึก ของเธอชัดเจนมากขึ้น ขอบคุณนะคะที่รัก ก็เป็นนิยามดีๆนะครับ แล้วก็สำหรับความรักความผูกพันเนี่ย มันก็จะมากขึ้นมากขึ้น เราเห็นซันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ เห็นการพัฒนาของเขานะฮะเห็นการที่เขาเนี่ยโลดแล่นอยู่บนหน้าจอทีวี เราก็มีความรู้สึกว่าน้องน่าจะไปต่อได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อน้องอยู่กับปัจจุบันแล้วชีวิตของน้องดีมีความสุข แอดดิวก็อยากจะให้น้องเนี่ยใช้ความสุขตักตวงให้เต็มที่นะฮะในเรื่องของการทำงานได้เงินมาคุณจะแบ่งสรรยังไงคุณจะให้ใครนะครับ มันก็อยู่ที่ความเชื่อใจของคุณและคนคนนั้น แพรวพราวเป็นคนดีครับ เป็นคนที่อยากจะได้ใครมาเติมเต็มในชีวิต เธอก็แค่ต้องการที่อยากจะมีแฟนที่ดี คู่ชีวิตที่ดีนะครับ อยาก มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเธอเนาะเธอก็ประมาณว่า ใช้ชีวิตต่อไปละกัน เพราะว่าต่อให้มีคนด่าเธอว่าเธอขนาดไหนนะครับ ถ้าเธอท้อ ถ้าเธอไม่ลุกขึ้นสู้ ใครจะลุก ใครจะไม่สู้ ก็ต้องสู้ใช่ไหมครับ ใครไม่สู้แพรวพราวสู้ ฉะนั้น เธอคิดถูกต้องแล้วที่เธอเลือกที่จะเดินหน้า ดีกว่าไปนั่งหลบในบ้านโดนคนอื่นเขานินทาในทางที่ลบ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าคนฉลาด แพรวพราวเนี่ย ตั้งแต่ลุกขึ้นมานะครับ เขาสู้กับใจตัวเอง ผ่านความกลัว ไอ้คนที่ด่าสารพัดว่าร้ายว่าเป็นผู้หญิงเลวชั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นคนอื่นอาจจะปิดบ้านฟ้าไปแล้ว อาจจะปิดหนีไปแล้วนะ แต่เธอพร้อมยินดีที่จะเปิดต้อนรับเสมอไม่ว่าแฟนคลับจะคิดยังไง เธอเป็นตัวของตัวเองสูงมาก แล้วการที่เธอคบกับน้องซันเนี่ย มันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของเรื่องของชีวิต เพราะว่าชีวิตของเธอเนี่ยไม่ได้เดินด้วย กลีบกุหลาบที่โปรยลงมา แต่เธอเข้าใจแก่นแท้ของสัจธรรมและธรรมชาติของการใช้ชีวิตนะครับ เพราะอะไร เวลาเธอเดินทางไปเนี่ย เธอเจออุปสรรคไหม อย่างน้อยเธอเจอหลุมอะ หลุมเนี่ยเราเจอเราหลบไหม หลบ ขับรถอยู่เจอหลุมหลบไหม หลบครับ เดี๋ยวล้อพัง ต้องหลบนะ ก็คืออะไรที่มันไม่ดีอะครับ ก็คือต้องหลบต้องหลีก อย่าไปใส่ใจ อย่าไปสนใจ เพราะมันไม่มีประโยชน์ คุณจะเอาล้อลงไปในหลุมอะ แล้วกว่าคุณจะไดรฟ์ขึ้นมาเนี่ยนะ มันยากนะ มันค่อนข้างที่จะอันตราย ฉะนั้นแพรวพราวเขามีสติมากขึ้น เขาจะเล่นกับคนที่มีประโยชน์กับเขา และคนที่รักและหวังดีและจริงใจกับเขา ส่วนคนที่คิดไม่ดีไม่จริงใจนะครับ เขาก็แค่ delete ออกไป delete และตัดออกไปจากสารบบ เพราะคุณไม่ใช่แสงทองฟีเวอร์นะครับ การที่มีแสงทองฟีเวอร์เข้ามาเนี่ย มันกลายเป็นว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะเห็นว่าเธอคือเนี้ยคือใคร เธอคนนี้คือแพรวพราวแสงทองแล้วประวัติวิกิพีเดียนะครับต่างๆ แล้วก็การ research หาข้อมูลเนี่ย เด็กรุ่นใหม่มันไวต้องยอมรับ มันหาข้อมูลมันไปเจอคอมเมนต์ลบๆเนี่ย มันก็เริ่มจะศึกษาละ อันนี้หมายถึงเด็กรุ่นใหม่เนาะ มันก็เริ่มศึกษาแล้วว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงโดนด่าทำไม แพรวพราวกับซันต้องเจอดราม่าเจอมรสุมต่างๆนะครับทำให้ FC หลายคนเนี่ยต้องออกมาปกป้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะมีความ balance ของมันเองนะ เราอย่าไปโทษใคร เราต้องดูที่ปัจจุบันถ้าแพรวพราวทำผิดในปัจจุบัน อ่ะโอเค ค่อยมาว่ากัน นะแอดดิวก็ไม่ชอบเหมือนกัน แต่ สิ่งที่เราเห็นคือเขามีความสุขเขา happy นะครับเขา enjoy กับทุกสิ่ง เขาวางระบบทุกอย่างวางแผนทุกอย่างไว้เรียบร้อย อดีตคืออดีตอะไรที่มันยังไม่จบมันคาราคาซังอะไร ก็ว่าไปตามคดีนะครับ แต่เราก็ต้องแยกแยะให้ออกนะว่าเนี่ยคือความรัก คุณคิดว่าแพรวเนี่ยเข้าคุกซันจะไปอยู่ไหม ซันจะดูแลไหม อย่างน้อยซันส่งข้าวปะ <laughs> ก็มันมีประเด็นเข้ามาไง ประเด็นเข้ามาว่าเดี๋ยวแพรวพราวต้องติดคุกแน่นอน เพราะแพ้คดีนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าติดคุกจริงๆอ่ะเดี๋ยวน้องซันจะหิ้วข้าวไปให้นะ เขาไม่มีวันแยกออกจากกันแน่นอนแอดดิว confirm เลยนะครับ ไม่มีวันแยกออกจากกันแน่นอน ความรักกลายเป็นความผูกพัน สายใยรัก สายใยสัมพันธ์ มันส่งผลไปถึงครอบครัว ครอบครัวน้องซันก็ชอบแพรวพราว แพรวพราวก็เป็นผู้หญิงที่ดีคนหนึ่งและ support ครอบครัวน้องซัน และน้องซันก็ support แพรวพราวบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับเรื่องของเม็ดเงิน ความรวยนะ เราก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าแพรวพราวเขามีเงินนะ แต่ด้วยความว่ามันมีเรื่องคนอิจฉา คนเกลียด คนไม่ชอบเนี่ย มันก็จะพยายามขุดคุยอดีต หรือหาคดีอะไรมาเล่น มาปั่นป่วนในโลกโซเชียล แล้วคดีเนี่ยบางทีอยากจะขำนะ บางทีเป็นคดีปลอมอย่างเงี้ย คดีปัญญาอ่อนเนี่ย คือมันสร้างมาเพื่ออะไรอยากจะรู้ มันสร้างมาเพื่อทำลายแล้วทำลายแล้วมึงได้อะไร มึงได้เงินเหรอมึงได้เงินมึงได้เงินหมื่นเงินแสนหรือยังไงนะคือ คุณต้องอยู่ในที่ของคุณถ้าคุณไม่ชอบคุณเลื่อนผ่านนะครับเพราะพื้นที่มีแต่ SP ทุกคนเขารัก เขาชอบเขาหวังดีเขาจริงใจ FC พวกนี้จะช่วยให้แพรวๆเนี่ย ไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดนั่นก็คือการส่งเสริมการผลักดัน นะครับแต่ก็ต้องขอบคุณ คุณน้องท่านนี้ด้วยนะที่เป็นการระบายถึงแพรวซัน เป็นอะไรที่แบบ เข้าใจเนาะเข้าใจน้องเขาคงเข้าใจเห็นแพรวพราวเขาโดนมรสุมเยอะแล้วก็ตัดพ้อหนักเลยน้องซันก็ปลอบใจแพรวไปเนาะก็เป็นคู่ที่รักกันร่วมด้วยช่วยเหลือกันมีอะไรก็ปรึกษากันมันก็ไปกันรอดไปกันยืดอยู่ด้วยกันนานๆนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ